อ,อยู่ใกล้น้องบิวคนสวยค่ะแอดมิน oh น้องบิวขอบพี่มนวด้วยสวัสดีค่ะแอดมินมาเซิร์ฟโอ้ขอบคุณมากครับชื่ออะไรนะค่ะแอดชายแอดชายโอ้ไม่มีของพี่มนเลยเออแล้วทำไมมนรับล่ะใครแัดชายรับรับผิดหรือเปล่าได้แล้วไปโดนตีเลยลูก้อเออไม่ได้ไม่ได้แอดชายรับเร็วรับเร้ว ก็ได oh, yeah. ้โอ้ฉันเห็นแล้วลุงจิมของน้องมนก็ได้ไม่ใช่ของน้องนบบอะไรน้องไอ้ชายไอ้ชใช่ไหมวดนอยากอเมริกาโอยก็เลยมาแจาวของใครอีกเนาะลุงใครจะได้อีกนาะเลชาจิมเลชาจิมเลาจิมมอนะเยา้ม้าวมติด้วยเหรออมีรติด้วย ไรอะไรแอชชัยโผ้าเช็ดหน้าไว้ซับน้ำตาเวลาดูดชืออะไรได้อะไรได้เหมือนแอชชัยเลยโอแต่ผ้าเช็ดหน้าเหรอเป็นตรลาดเป็นบัตรลาเป็นบเมรกา กินได้นะก็จะปากแบบว่ากาสารียาชอเมริกาลุ้นกันต่อถ้าใครจะได้อีกลุ้นกันต่อเยอะมากเลยนะคะเต้นเต้นนะเต้นเ้นเต้นเต้นนลุ้นกับพอลลี่พอลลี่กรกกายกษจะมีชีวิในฝ่ายพี่เบนพี่เบนเบนก็มา เาเมาคนเดียวมมือถือไม่มาเที่ยวนี้คุ้มเลยคุ้มเลย่เลยไ้เมาคนเดียวเลยคุ้มเลยอันนี้ของพี่เมดพี่เมเมเมี่ใหญ่มากนะคะดงคอนลังเดินมาหนูกหนูหนหนูกาใช่ไหมคะมามาเลยมาจากอนิกาดูีกันมาเลยหนอเนะคะ ้วยนะคะกับทุกทคนนะคะอยากดูของพี yeah. ่มีอะไรครับอยากดูจังเลยคืออะไรมันมัน่องใหญ่เขาเพื่อมันหนักก็เดินกับลูกคนอายแลู่คมเจะดูของด้วยเหรอนี้เขาล้มก่อนมาก ว้านกนะหเลย้มเลยครับอย่างแรกอันัปลโอ้อยนคิดว่าเรามีกินป่ะ หักฝรั่งลูกอมโอ้ได้เครื่องสำอางแล้วลิปสติกเป็นลิปกอดเอาแต่ละคนได้ไม่เหมือนกันหรอไม่ลุงมีใหญ่ต้องลุ้นถึงลุงมีป้าใหญ่สุดหรือเปล่าอ่าของลุงป้าเก็บไปแล้วอขอมีผ้าเขมีผ้าผู้หิผ้าโผ น้ำตาลน้ำเงินชมพูอาได้สีแดงส่ีแดแล้วก็มีสีแดงด้วยแล้วก็มี กระเป๋าค่ะว้าวน่าจะมีเงินด้วยตังไหมไม่มีค่ะใส่ตงได้น่าจะเป็นโค้นะมีของใครน้อที่มีกระเป๋าแล้วก็มีตังด้วยนะใส่ไว้ให้ด้วยไม่รู้ของใครโอ้ที่เกาหลีนะชอบภาษาอังกฤษโอ้โหใหญ่จริงๆว่าชอบสีชมพูหมดแล้วโอ้ไแต่ของซื้อบริ้งเงี้ของเจ้าหันแล้ว

ใชโอเคค่ะ <Private paying projecting> <query> okay, ขอบคุณค่ะที่รับชมในช่อง YouTube แม่น้ำเปรี้ยน่ารักนะคะนี่ก็คือบรรยากาศแอดมินมาแจกของยูทูบเบอร์ที่ร่วมทานเดินนะคะเป็นของจากอเมริกาด้วยค่ะขอบคุณหลายๆจ้า